ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม ROX กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการปั้มเลเวลหลอมนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ สายฟรีก็สามารถทำได้ จะสังเกตได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเลเวลหลอมของ ไอ ดี พ่อค้าตัวนี้สูงมากๆเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับคนทั่วๆไปเนี่ยเลเวล skill จะเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงสาม เท่านั้นนะครับ แต่พ่อค้าตัวนี้เนี่ยมีเลเวลหลอมเกือบๆเลเวลห้าเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง skill หลอมนี้เนี่ยมีผลกระทบต่อความเก่งของผู้เล่นเป็นอย่างมากเลย เพราะหากเลเวลหลอมสูงๆเนี่ยก็สามารถ craft item อัพขั้นเลเวลสูงๆได้นะครับทำให้อาวุธเวลยี่สิบห้าสีขาวกากๆที่เราใช้อยู่เนี่ยกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังนะครับเทียบเท่ากับเลเวล เจ็ดสิบแปดสิบ เลย ขึ้นอยู่กับเลเวลหลอมว่าเยอะแค่ไหน หลายๆคนเนี่ยคงหัวร้อนนะครับกับการที่เราต้องรอเข้าคิวในการเล่นใช่ไหมครับ บางคนก็เบื่อรอคิวจนต้องย้ายเซิร์ฟหนีกันเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วเนี่ยการรอเข้าคิวมันก็มีข้อดีอยู่นะครับ นั่นก็คือกล่องโอดินฟรีๆนั่นเอง ทุกครั้งที่เรารอเข้าคิวนะครับ เมื่อเข้าเกมมาเนี่ยระบบก็จะแจกกล่องโอดินเพื่อเป็นรางวัลปลอบใจนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มหรือเปล่า เข้าเกมมายืนตีมอนได้ exp ดีกว่าตั้งเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่เลย กล่องโอดินที่ได้ต่างหากที่เป็นของที่ดีที่สุดนะครับ เพราะโอดินนั้นเนี่ยจะส่งผลกับค่า stamina โดยตรง โดยเมื่อเราใช้โอดินหนึ่งแต้มเนี่ยก็จะได้รับค่า stamina หนึ่งแต้มเช่นกัน หากเราใช้ stamina กับการหลอมบ่อยๆเนี่ยเลเวลหลอมของเราก็จะสูงขึ้น ซึ่ง stamina เนี่ยเป็นสิ่งที่มีจำกัดต่อวันนะครับ แค่ประมาณวันละ สองพัน เท่านั้น แต่การที่ตัวเกมเนี่ยส่งกล่องโอดินมาให้เรานะครับ นั่นหมายความว่าเขาส่ง stamina มาให้เราด้วยนะครับ นี่แหละคือวิธีปั๊มเลเวลหลอม ผมใช้วิธีออกเกมนะครับให้ตัวเองเนี่ยติดคิว แล้วก็เข้ามารับโอดินฟรีๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งได้เยอะมาก เพราะหลังทำภารกิจรายวันหมดแล้วเนี่ย นอกจากตีมอนเนี่ยก็เหลืออะไรให้ทำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ การเข้าๆออกๆเพื่อให้ติดคิวเนี่ยจึงเป็นวิธีที่คุ้มที่สุด และก็ทำง่ายมากๆด้วย แค่กดออกเกมนะครับ แล้วก็รอคิวยาวๆ พอได้โอดินเนี่ยก็ออกเกมไปติดคิวใหม่นะครับ ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนมี stamina แบบไม่จำกัด เป็นยังไงบ้างครับ การติดคิวก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดใช่ไหมครับ จะสุขจะทุกข์เนี่ยมันก็อยู่ที่เราคิด บางครั้งเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการดูคลิปใหม่ๆหรือคลิปอื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ